แมนยูไนเต็ด แมนซิตี้ จับตาดอนนารุมม่าหลังเปแอสเชใกล้ปิดดีลโกล์ใหม่ อนาคตของจานลุยจิ ดอนนารุมม่ากับปารีสแซงต์แชร์กแมงส่อแววไม่แน่นอนอีกครั้ง หลังสื่อดังอย่าง L'Équipe รายงานว่าเปแอสเชใกล้ปิดดีลคว้าลูก้า ชวาลิเย่นายทวารดาวรุ่งวัย 23 ปีจากลีลด้วยสัญญายาว 5 ปีเต็ม โดยเชื่อว่าชวาลิเย่จะเข้ามาเป็นตัวหลักในแผนงานระยะยาวของสโมสร การมาของผู้รักษาประตูรายใหม่ทำให้อนาคตของดอนนารุมม่าตกอยู่ในเครื่องหมายคำถาม แม้เจ้าตัวจะเหลือสัญญาจนถึงปี 2026 และยืนยันว่าต้องการอยู่ถิ่นปาร์คเดอแพงต่อไปก็ตาม อย่างไรก็ตามครับ หากบทบาทมือหนึ่งของเขาเริ่มสั่นคลอน ทางเลือกในการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้จึงเปิดกว้างอีกครั้ง โดยมีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังมองหาผู้รักษาประตูระดับท็อปหลังอองเดโอนาน่าทำผลงานไม่น่าประทับใจตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา นับตั้งแต่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลาน แม้จะมีช็อตเซฟสวยๆให้เห็นเป็นระยะครับ แต่โดยรวมไม่อาจสร้างความมั่นใจได้ในระยะยาว โดยเฉพาะในเกมใหญ่ที่มักจะพลาดง่ายๆ ด้วยผลงานของดอนนารุมม่าที่เก็บคลีนชีตได้ถึง 12 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ และมีบทบาทสำคัญในการช่วยเปแอสเชคว้าทริปเปิลแชมป์ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่บอร์ดบริหารแมนยูจับตามอง ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแม้เอเดซอนยังอยู่กับทีมครับแต่อนาคตของเขาก็เริ่มไม่ชัดเจนเพราะมีรายงานว่าทีมนั้นเปิดรับข้อเสนอและอาจจะเซ็นสัญญาเจมส์แทรฟฟอร์ดจากเบอร์ลี่ในราคา 27 ล้านปอนด์เพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนในอนาคต และถ้าซิตี้ต้องเสียเอเดซอนไปจริง การคว้าตัวดอนนารุมมาที่มีทั้งประสบการณ์ในระดับชาติ และผลงานที่สม่ำเสมอในเกมแชมเปี้ยนลีกก็ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย แม้ดอนนารุมมาจะไม่มีความตั้งใจย้ายในตอนนี้ แต่สถานการณ์ของเปแอสเชที่กำลังลงทุนกับผู้รักษาประตูรุ่นใหม่ อาจทำให้เจ้าตัวต้องเริ่มพิจารณาทางเลือกอื่น โดยเฉพาะเมื่อมีทีมใหญ่อย่างแมนยูและแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่ ทั้งสองทีมนั้นต่างก็มีศักยภาพในการจ่ายค่าตัวในระดับสูง รวมถึงค่าเหนื่อยที่เหมาะสมกับนายด่านระดับแชมป์ยุโรป ซึ่งหากการเจรจาเริ่มต้นจริง ดอนนารุมม่าอาจกลายเป็นหนึ่งในดีลใหญ่ของซัมเมอร์นี้อย่างไม่ต้องสงสัย